ต้มน้ำบูดูให้เดือดก่อน อร่อย สวัสดีครับพี่น้อง อาหารใต้สไตล์โชเล่ยำน้ำบูดู ใส่กุ้งสด กุ้งสดนี่กิโล200นะครับ แต่ผมซื้อมาครึ่งกิโล100 บาท เดี๋ยวเราล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ปอกเปลือกผ่าหลังก่อนเอาไปลวก ก็ไม่ต้องลวกให้สุกเกินไปนะครับ เดี๋ยวเนื้อกุ้งจะหดจะแข็งกินไม่อร่อย สุกประมาณนี้ก็ตักใส่กระชอนวางไว้ให้เย็น ส่วนดีปลีสด ส้มนาวตะไคร้ใบมะกรูดหัวเทียมหัวหอมนี่เราปอกเปลือกและก็หั่นบางๆ เมื่อหั่นครบทุกอย่างแล้วเราก็ไปลงมือยำ เริ่มจากต้มน้ำบูดูให้เดือดก่อน เดือดแล้วก็ยกวางให้เย็นก่อนใส่ผักลงไปยำ ไม่งั้นเดี๋ยวผักสุกหมด <laughs> น้ำบูดูเย็นแล้วก็ใส่เครื่องยำได้เลย ใส่ตะไคร้ ใส่หัวหอม ใส่หัวเทียม ใส่ดีปลีสดเขียวแดง ใส่ใบมะกรูด ใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยว บีบส้มนาว ใส่กุ้งลวก แล้วก็คนให้ทั่วคนให้เข้ากัน อร่อย ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ เสร็จแล้วก็ยกไปรับประทานได้เลย อย่าลืมนะครับ หนูๆน้องๆ ก่อนกินอาหารทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับ เด็กดีเด็กดี วันนี้ผักนอกมีตั้ง10อย่างนะพี่น้องนี่มีผักกาด แตงกวา ถั่วฝักยาว มะเขือขาว มะเขือเขียว มะเขือม่วง ลูกตอ ขี้มิ้นขาว บัวบก แล้วก็ผักชีลาว กินช้อนๆเหมือนเดิมนะพี่น้องนี่ซาวหมดถ้วยเลย อืม อร่อย โปรดจังจริงนะเนี่ย
อยู่บางแค ช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ อยู่หาดใหญ่เปลี่ยนไปขายข้าวขาหมู อยู่ยะลาเปลี่ยนมาขายน้ำบูดู อยู่อำเภอละงูก็ยังขายบูดูยำ